สวัสดีครับ
มือด้วยกัน เอาใหม่ เอาใหม่
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
เอาพูดใหม่เร็ว
พูดว่าอะไร อะไร
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำซุปหางวัวครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำซุปหางวัวครับ
ลำเลยนะ
ลำเลยนะ
ลำแต้หนา
ลำแต้หนา
<laughs> ไป ไหนพาไปดูดิ ซุปหางวัวอยู่ไหน สวัสดีครับทุกคนครับ ปะกั๋นนะครับ ครัวเมืองรถม้าครับผม วันนี้เฮาจะทำนี่ครับ ต้มหางวัวครับ ไปดูกันเลย นี่ครับทุกคน หางวัวของเฮาครับผม ตัดมาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเฮาไปทำก๋านล้างกั๋นเปื้อนๆ ล้างนะครับ แล้วก็ต้มขว้างน้ำขว้างกั๋นครับ เพราะว่ามันจะคาวครับ หางวัวนี่นะ ต้องต้มน้ำขว้างเป๋นน้ำนะครับ แล้วถึงจะไปต้มครับ เดี๋ยวเฮาไปเยียะครับ ต้มหางวัวครับผมทุกคน ไปกั๋นเลย ตวยผมมาครับผม นี่ครับทุกคน ล้างบ่หื้อมันคาวก่อนเนี่ยครับ เกลือครับผม ใส่ลงไป แล้วก็ขยำครับ หรือว่าคนเมืองฮ้องว่าย่วม ย่วมนะครับ บ่ใจ้สวมครับ <laughs> ถ้าสวมนี่บ่ได้นะครับ โดนไหมครับ <laughs> ย่วมมันครับ ย่วมมัน ดูครับ หางวัวของเฮาครับ อย่างคือ หางวัวหนึ่งหางครับทุกคน ล้างไปเลย สองรอบครับ กั๋นพลาด <laughs> ไป นี่ครับทุกคน เครื่องดับคาวของเฮาครับ ข่า จะไคร้ ใบมะกรูดนี่ครับ แค่นี้ปอครับผม ซอยเลย ข่าแก่ จะไคร้ครับ เดี๋ยวไปต้มดับคาวกั๋นทุกคน น้ำเริ่มเดือดแล้วครับเพื่อนๆ ใส่ไปเลยครับ ข่า จะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ พระเอกของเรา หางงัว นี่ จุ่มไปเลยครับ หางงัวชิ้นสวยๆ เลยครับทุกคน ต้มไว้นี่ครับ หนึ่งน้ำครับ ประมาณเกิ่งชั่วโมงก็ได้ครับ หรือชั่วโมงก็ได้ครับ เปื้อนๆ ต้มละไว้เลยครับ แล้วเดี๋ยวก็เฮาก็ไปทำน้ำซุปแหมน้ำนะครับทุกคน ละไว้นี่นะครับ เปื้อนๆ นี่ครับเปื้อนๆ ดูครับ หางงัวเฮาครับ ต้มดับคาวไว้นี่เลยทุกคน ดอก เอาเกิ่งชั่วโมงปอครับ ดับคาวเลยนะ เดี๋ยวความหวานของเนื้อมันจะออกหมดครับ ไป ต่อไปก็เป๋นคนดังเปื้อนๆ ดังแหมแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเฮามาต้มเต๋าถ่านครับทุกคน นี่อุปกรณ์ครับ ทิชชู่นี่นะครับ เอาไปจุ่มน้ำมันครับ แล้วมันจะติดไฟง่ายครับเปื้อนๆ ไปเอาปืนมาละเปื้อนๆ นี่ครับ ปัดโซ่ ปัดโซ่ได้เรื่อง ลมแฮงอันนี้ ติดแล้วครับ ต้องเล่นปืนนะ <laughs> ใส่ไม้เข้าไปครับ เปื้อนๆ นี่ครับเปื้อนๆ เครื่องเฮาครับ ซื้อนี่มาอันนะครับ นี่ ชุดต้มพริกไทยขาวครับนี่ อันนี้ทีเด็ด <laughs> ก้านชา ก้านชา <laughs> แล้วก็นี่ครับ หอมแดง หอมใหญ่ครับ ฮากผักชีครับ ฮากหอมป้อม นะ เปื้อนเทขว้างไปเลยครับ เดี๋ยว เปิดน้ำก่อน เดี๋ยวต่อใน <laughs> เทน้ำให้ขว้างไปเลยครับ นี่ครับเปื้อนๆ ใส่ไปเลยครับ หอมใหญ่ อันนี้น้ำอ้อยครับ เพิ่มความหวาน หอมแดง ฮากผักชี หอมขาว นะ อันนี้สมุนไพรไทย <laughs> แล้วก็พริกไทยครับ ใส่ลงไป แล้วก็นี่ครับ อะหยังหัวมีในเนี่ย ใส่เข้าไปครับ แหมเกากี้ให้ด้วยนะครับนี่ แล้วก็เติมน้ำไปครับ เดี๋ยวเฮาไปตั้งตี้เต๋าถ่านของเฮาครับ นะ ไปทุกคน ปรุงรสครับ นี่ผงปรุงรส แล้วก็ซอสหอยครับ ซอสปรุงรสครับ ใส่ลงไปเลย ปรุงหมดเลยครับ อุ๊ย สะเด็นใส่แข้ง <laughs> นี่ ยกขึ้นหน่อยสิครับ ผู้ช่วยตัวน้อยครับวันนี้ <laughs> ไปดูหม้อครับทุกคน ลมแฮงครับ เอานี่มาบังลมไว้ก่อน อื้อหือ เดือดขนาดเพื่อนๆ ดูครับ เครื่องสมุนไพรเน้นๆ หางวัว ดอก ชิ้นใหญ่ๆ เบิ่มๆ เลยครับ ต้มไว้นะครับ ผมจะต้มไว้ไฟอ่อนๆ เคี่ยวไว้นี่สัก 3 ชั่วโมงครับเพื่อนๆ แล้วก็ 3 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ปรุงรสก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนี่ เห็นก่อ บ่ต้องยากสักอย่างครับ ไปหลับรอก็ได้ครับนี่ ต้มไว้นอกบ้านครับวันนี้ ใช้เตาถ่าน ดูบรรยากาศหน้าบ้านครับ อื้อหือ เพื่อนๆ ดูว่าหมอกควัน อากาศบ่ดีครับวันนี้ แต่ลมแฮงนะครับ นี่ผมก็เอาน้ำมาเตรียมไว้แล้วครับ ถ้าน้ำแห้งนะครับ ไปเติมน้ำ โอ้ ขี้เถ้าลมปิวเนาะ โอ้โห ทุกคน หาว่าแล้วน้ำแห้งอ่ะ ดูครับ ดูครับ นั่น รุงรังละ <laughs> เติมน้ำไว้ก่อนเพื่อน ตักให้ดูสักหน่อย เปื่อยหรือยังนะ ดูอันใหญ่นี่ อันใหญ่นี่ แตะตี้หนังมันนี่ครับ แหมสักกำครับ แหมสักชั่วโมงครับ มาดูหม้อเฮาครับ ต้มตั้งแต่บ่ายแล้วครับ นี่ 5 โมงแล้วครับ ผ่อดู โอ้โห ทุกคน นี่ครับ บะเขือส้มครับ พริกครับ เกลือไปหน่อย ใส่ลงไปเลย เปื่อยหรือยัง เปื่อยหรือยัง น่าจะเปื่อยแล้วเพื่อนๆ นี่ครับ ใส่บะเขือส้มไว้สัก 15 นาทีครับผม น่ากินนะครับ ต้มหางวัวครับผม ไปทุกคน วันนี้เล่นหม้อไฟเลยครับ ใส่น้ำป๋าไป เพิ่มความหอม มะนาวครับผม นี่ เพิ่มความเปรี้ยว รับรองเด็ดแน่นอนครับเพื่อนๆ ทุกคน ใส่ต้นหอมไป ชอบนักก็ใส่นักครับ บ่ชอบก็บ่ต้องใส่ แล้วแต่ แล้วแต่ <laughs> แต่ผมชอบครับ เพิ่มความหอม ขึ้นฉ่ายครับเพื่อนๆ ขึ้นฉ่ายนี่หอมดีนะครับ ผมชอบ แล้วก็หอมเจียวครับผม หอมแดงเจียวครับ ใส่นักๆ เลยครับ หอมแดงเจียวบ่ปอครับ ขอกระเทียมเจียวกำครับ อื้อหือ เด็ดขนาด นี่ กั๋วบ่เน็ดก็นี่ครับ พริกแห้งลงไปแหมกำ เด็ดพ่อง แต่พริกเฮาก็ใส่ไปรอบแล้วนะครับ แต่เพิ่มความหอมครับ นี่ ต้มหางวัวหม้อไฟครับทุกคน ไป เดี๋ยวยกไปกิ๋นกั๋นเลยครับเพื่อนๆ มาครับทุกคน ต้มหางวัวครับผม ตักให้ดูเลย ดูครับ กับน้ำซุปมันนี่ครับเพื่อนๆ โอ้โห เมนูนี่สุดๆ 5 ชั่วโมง ต้มไว้นะ กว่าจะเปื่อย กว่าจะได้กิ๋น ดูในหม้อครับ นี่ เต็มเลยครับ หม้อไฟดูครับ ชิ้นใหญ่ๆ ก็มีนี่ครับ ดู โอ้โห ดูชิ้นใหญ่ๆ เลยครับเพื่อนๆ เล่นหม้อไฟเลยนะครับ นี่ ถ่านอยู่ในนี้ครับ ตักใส่ถ้วยมาแล้วครับนี่ ก่อนอื่นเราก็ต้องกิ๋นน้ำลำไยนะครับ สดชื่น นี่ ดูครับ เด้งๆ น้ำซุป ลำแต้นะเพื่อนๆ นี่ครับ กับเมนูต้มหางวัวครับผม เนี่ย มาตอนกิ๋นแมลงแล้วครับ นี่ จะใดก็ฝากคนติดตามเพจครับ ครัวเมืองรถม้าครับผม วันนี้ยาวแน่นอนครับ กับน้ำสมุนไพรของเฮาครับ แล้วปะกั๋นใหม่คลิปต่อไปครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ครับ